สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดเบื้องลึกอั๋น เผยข้อมูลสุดตกใจ ปูอาจชนะลูกหมี หากขึ้นศาลที่มาไวรัลกราบเท้า เปิดเบื้องลึกมหากาพย์อั๋นเผยข้อมูลสุดตกใจปูอาจชนะลูกหมี หากขึ้นศาลที่มาไวรัลกราบเท้าเรื่องนี้ต้องจบให้เร็วที่สุด อั๋นภูวนาถเล่าที่มามหากาพย์ศึกทวงหนี้ลูกหมีรัศมี และปูมัณฑนา ว่า คุยกับทนายประมาณลูกสาว คุยกันในรายการ เขาไม่ได้จะคิดคำขอโทษเป็นเงินคำขอโทษต้องไม่ใช่ขอโทษธรรมดา ผมถามแล้วต้องการอะไร มันเลยเกิดไวรัลทนายเดชา ไปถามว่าพร้อมจะกราบเท้าหรือยัง จะขอโทษอย่าเอาแค่พูด ให้มากราบเท้า ยกตัวอย่าง เพราะผมถามต้องทำอะไรถึงจะจบแค่นั้นเอง ผมก็พูดว่ามันน่าจะไกล่เกลี่ยกันได้มันน่าจะจบ ทุกคนก็คิดเหมือนจ่ายก็จบ ทนายพูดว่าเหมือนเขาถูกสังคมย่ำยีเสียหาย เสมือนเสียแขนไปแล้วหนึ่งข้าง จะให้เสียแขนไปฟรีๆเหรอเขาคิดแบบนี้ก็ไม่ผิด แต่อีกมุมหนึ่ง ผมก็มองว่าแล้วจะรอให้เสียขากับแขนด้วยเหรอ ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องจบให้เร็วที่สุด ธรรมชาติของลูกหนี้ถ้ากลัวเรื่องนี้เสียหายหรือกลัวจะอาย ก็ใช้คืนให้เร็วที่สุดแค่นี้ แต่ระหว่างทางตัวกฎหมายมีความพิสดารอีกเยอะ การทวงหนี้ผ่านสื่อผิดกฎหมายแน่นอนโทษจำคุก2 ปีแล้วมันชัด ทางฝั่งหนึ่งก็เลยมองว่ามีแต้มต่อถ้าหากเราเรียกเกิน 15% จ่ายเท่ากับศูนย์คือแค่เงินต้นแล้วจบ ฝั่งหนึ่งก็รู้ที่เรียก2 ล้าน ถ้าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเขาไม่ถึงตรงนั้นแน่นอน ฉะนั้นเรื่องนี้เข้าสู่กฎหมายกับที่เล่าไปทั้งหมด จะเห็นว่าทางฝั่งคุณปูคุณหาร เหมือนจะได้เปรียบมันก็เลยชักกระเยาะกัน ผมว่าตอนนี้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลคิดว่าอีกฝั่งก็รู้ว่าอีกฝั่งได้เปรียบ ก็เลยใช้มวลชนช่วยกันกดดันหวังว่าจะจบเลยกลายเป็นสิ่งที่เราเห็น บางคนยิ่งรวยยิ่งงกก็มี บางคนรวยรวยแต่นิสัยทางการเงินแย่ บางคนไม่ต้องมีเงินเยอะ แต่น้ำใจยิ่งใหญ่ ก็มี นี่ไม่ได้ด่าใครนะ อธิบายคำศัพท์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ